พบกับรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้กับไมล์เพียง 53,000 กิโลเท่านั้น สวยคุ้มค่าแค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะนำคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับเจ้ารถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นบอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากแล้วก็น่าใช้มากสำหรับ MITSUBISHI PAJERO Sport 2.5 GT Premium นะคะ โมเดลปี 2018 น่าใช้ยังไงนะคะ และเขาปรับเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรไปบ้างในโมเดลนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกัน เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เนาะสำหรับ MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ ในส่วนของโมเดลปี 2018 นะเขาก็เปิดตัวมาในงานมอเตอร์โชว์เลยนะตอนนั้นน่าจะเป็นในช่วงของเดือนมีนาหรือเมษาอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขาออกมาแข่งกันแล้วก็มี 3 รุ่นย่อยนะคะ ที่เขาปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชื่อรุ่นไปนะคะ ในโมเดลของตัวนี้นะคะ จากที่เราเขาเรียกว่าอะไร 3 รุ่นย่อยของเขานะจาก 2.4 G LS Limited ขับ 2 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น 2.4 GT นะคะ คือตัวขับ 2 นะคะ แล้วก็ตัว 2.4 GT ขับ 2 จะเปลี่ยนชื่อเป็น 2.4 GT Premium นะคะสำหรับขับ 2 เหมือนกัน และก็ในส่วนของตัวขับ 4 ก็ยังคงชื่อเดิมอยู่ก็คือ 2.4 GT Premium CWD ก็คือขับ 4 นั่นเองนะคะ ในการปรับเปลี่ยนของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโมเดลปี 2018 นะคะ ต่างจากโมเดล 2017 ยังไงนะคะ การปรับเปลี่ยนที่เพิ่มมูลค่าขึ้นมา 10,000 บาทได้จุดไหนมาเพิ่มเติมบ้างนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ในรุ่นของ 2.4 GT Premium ขับ 2 ของเรานั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะบอกได้เลยว่าเพิ่มมา 10,000 บาทเนาะพูดถึงความคุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเราถึงจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะว่าปรับเปลี่ยนมายังไงบ้างนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นแหละนะคะเครื่องยนต์ดีเซล รหัส 4N15 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะ 181 แรงม้านะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เป็นรถที่ได้รับความนิยม มากพอสมควรในรถของคำว่ารถครอบครัวนะ และในส่วนของตัวเนี้ยตัว GT Premium เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยโมเดลของปี 2018 เนี่ยที่บอกว่าเพิ่มมูลค่ามา 10,000 บาทเนี่ยตอนนั้นราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 1,390,000 บาทนะคะ แต่สำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าไม่เพียง 53,000 กับความคุ้มค่าประหยัดไปถึง 500,000 บาทนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าในการดีไซน์ของเขามานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าตัวเนี้ยโมเดลของปี 2018 ก่อนที่จะปรับมาเป็นปี 19 ที่เป็นตัวหน้าใหม่ แต่ถามว่าการปรับเปลี่ยนของโมเดลปี 18 ไป 19 จริงๆแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับเปลี่ยนไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แตกต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังคงสเปคเขาเรียกว่าอะไรสเปคเดิมๆอยู่นะคะในตัวของปี 19 เนาะพูดถึงปี 19 นะก็จะมีปรับเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้และที่สำคัญนะบอกได้เลยว่า มิตซูเนี่ยเขามีการบริการหลังการขายนะกับแพ็กเกจ 5 ปีดูแลถึงใจนะคะเพราะฉะนั้นการ warranty ตัวรถไม่ว่าจะเป็น Diamond Warranty 5 ปีหรือ 100,000 กิโลสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะสำหรับใครที่ได้ไปเป็นเจ้าของบอกเลยว่าสบายใจแล้วก็หายห่วงกับการ warranty ถึง 5 ปีหรือ 100,000 กิโลสำหรับคันนี้ไม่เพียง 53,000 เท่านั้น ระยะเวลาตัวนี้โมเดลปี 2018 เนาะ 19 20 21 22 23 ถึงปี 2023 นะคะเพราะฉะนั้นเข้าศูนย์ได้เลยทั่วประเทศของ Mitsubishi สบายใจหายห่วงแน่นอนนะสำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะมีสัญญาณกะระยะถอยจอดให้ 6 จุดเลยนะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะสำหรับที่มดบอกไปนะคะในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรแพ็กเกจนะที่ได้มากับรถนะ 5 ปีดูแลถึงใจมีอะไรบ้าง มี warranty 0 5 ปีหรือ 100,000 กิโลอย่างที่บอกไปนะคะ ฟรีค่าบำรุงรักษานะคะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลฟรีค่าแรงนะคะ ระยะ 5 ปี 100,000 กิโลฟรีฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงถึง 5 ปี เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าใครที่ซื้อรถคันนี้ไปนะคะ ระยะรับประกันยังมีถึงปี 2023 เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสบายใจแล้วก็หายห่วงกับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะคะ แต่ในส่วนของโมเดลปี 2018 คันนี้นะคะ กับราคารถใหม่ตอนนั้น 1,399,000 บาท บอกเลยว่ากับคันนี้ประหยัดไปถึง 500,000 บาท กับคุณได้ไมล์เพียง 53,000 กิโลเท่านั้น รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง สวยเนียบทุกจุดเลย มาเดี๋ยวเรามาชมภายในกันมาน้องทัศน์พาไปชมภายในกันซิว่า ในส่วนของการปรับเปลี่ยนของโมเดลปี 2017 เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโมเดลปี 2018 กับคันนี้เขาปรับเปลี่ยนอะไรให้บ้างกับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาทนะคะ ได้อะไรมาบ้างนะสำหรับในส่วนของ GT Premium คันนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนเสาอากาศแบบฝังที่กระจกกระบังหลังเขาเรียกว่ากระจกบังหลังลมหลังเนาะกระจกบังลมหลังเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูซิฉายเข้าไปจะเห็นไหม เนี่ยค่ะเขาจะเปลี่ยนเสาน้องทัดซูมไปตรงนั้นข้างหลังอ่ะเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะคะ ในส่วนของเสาอากาศแบบฝังที่กระจกบังลมหลังนะคะ เปลี่ยนช่องแอร์เพดานแบบใหม่นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะช่องแอร์เพดานนะคะ เพิ่มระบบฟอกอากาศภายในรถ nanoe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูว่า ตรงไหนมันจะมีปุ่มด้านหน้าอยู่นะคะ ในส่วนของตัวนั้นแล้วก็เพิ่มคอนโซลกลางบริเวณฐานเกียร์นะเรามาดูกันบริเวณฐานเกียร์เพิ่มคอนโซลกลางเพื่อให้เขาเรียกว่าให้ดูหนานุ่มมากยิ่งขึ้นนี้นะ เห็นไหมคอนโซลกลางตรงนี้มันจะเพิ่มเป็นบุหนังมาให้นะคะ และก็ในส่วนของระบบฟอกอากาศคือตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของช่องชาร์จไฟนะ220 โวลต์ก็เพิ่มมาให้ที่กล่องคอนโซลกลางในส่วนของตรงนี้นะคะซูมเข้าไปเลยครับ ตรงคอนโซลกลางนะคะ ตรงนี้นะ และก็มีอะไรอีกอ่ะก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมแหละพวกช่องเสียบสมาร์ทโฟนที่ หลังเบาะเพิ่มไฟส่องสว่างที่บังแดดฝั่งคนขับผู้โดยสารตอนหน้าให้ด้วยนะคะ มีจอกลางมีอยู่แล้วนะคะสำหรับในทุกๆรุ่นนะ เดี๋ยวเราจะมาชมนะคะในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรออปชั่นที่มากมายนะ ถือว่าสุดคุ้มมากนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์คู่มือทุกอย่างบอกเลยว่า <laughs> เยอะมาก เพราะว่าลูกค้านี่เก็บไว้ทุกเม็ดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพรบไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าสมุดตัวนี้เป็นสมุดของ เขาเรียกฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะ ฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงก็ยังมีให้ ตัวนี้ ยังไม่เขาเรียกว่า 5 ปีเลยนะค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่า warranty ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะ และรถคันนี้ เป็นรถของอุบลแท้นะคะ ซื้ออยู่ที่มิตซูอุบลราชธานีตรงข้ามเยื้องๆกับเรานี่เองนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าการ warranty เข้าศูนย์ตลอดนะคะ บอกเลยว่าเช็คระยะกิโล ตอนนี้ไม่เพียง <laughs> ดูไอ้เนี่ยใบเข้ารับประกันที่ศูนย์เนี่ยไม่ใช่รับประกันเข้ารับบริการที่ศูนย์ไม่ว่าอะไรลูกค้าเก็บไว้หมดเลย เก็บไว้ทุกเม็ดทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น รู้เลยว่าทำอะไรเปลี่ยนอะไรมาบ้างอะไรถึงระยะกิโลในการเปลี่ยนอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 53,000 กิโล เพราะฉะนั้น เข้าที่ศูนย์ Mitsubishi ได้ทั่วประเทศนะคะ สบายใจหายห่วงนะคะ รับประกันถึง 2023 เลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปเป็นเจ้าของบอกเลยว่า คุ้มจริงๆกับราคาที่ได้มากับความประหยัดไปถึง 500,000 บาทกับไมล์เพียง 53,000 นะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของ ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ และก็จริงๆ สีนี้เขาเรียกว่าสีเทานะ สี Titanium Grey นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ตอนนั้นเขาผลิตออกมาจะมีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะ ตัวนี้อ่ะซูมเข้าไปนิดนึงค่ะน้องทัศน์ให้ดูไมค์หน่อยให้ดูไมค์หน่อยเรายังไม่ได้ให้ดูไมค์เลยนะคะสำหรับรุ่นนะตอนนั้นนะเขาจะผลิตมาที่ 5 สีนะเขาจะมีสีขาวมุกก็คือสี White Pearl นะคะ จะเพิ่มเงินอีก 15,000 บาท สีเงินก็คืออะไรอะ Sterling Silver สีเงินนะ สีเทา Titanium Grey ก็คือคันนี้นี่แหละที่เป็นสีเทา Titanium Grey แล้วก็สีน้ำตาล Deep Brown แล้วก็สีดำ Diamond Black นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ที่ 5 สีสำหรับ Mitsubishi Pajero รุ่นโมเดลปี 2018 ที่ผลิตออกมา ความคุ้มค่าที่มดอธิบายให้ฟังไปแล้วในส่วนของโมเดลปี 17 เพิ่มมานะคะ อุปกรณ์ที่เขาให้เพิ่มมาเพิ่มเงินมาอีก 10,000 บาทได้อะไรไปบ้าง ประมาณ 6-7 อย่างนะ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนใครที่บอกว่าโอ้ยรถโมเดลปีเดี๋ยวก็มีปี 2019 19 ออกมา ก็ไม่ได้เปลี่ยนออปชันอะไรมากนะคะ ปรับเปลี่ยนแค่เพิ่มขึ้นน่าจะเป็นรุ่นละ 5,000 บาทนะถ้ามดจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ มาทราบราคากันสำหรับคันนี้มา น้องทัศน์ไปที่ข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังข้างหน้านู้นเลยครับ ความคุ้มค่าน่าใช้นะคะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ กับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium คันนี้นะคะ ที่เขาปรับเปลี่ยนชื่อรุ่นมา มีทั้งหมดรุ่นย่อย 3 รุ่นอย่างที่มดแจ้งไปแล้วนะคะ ในส่วนของ 2.4 GT 2.4 GT Premium แล้วก็ 2.4 GT Premium 4WD นะคะมาเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ DID ของมันเร็วนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ แล้วเรามาดูน็อตเรามาดูน็อตกันนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าสวยเดิมมากสำหรับคันนี้นะคะ กับความประหยัดที่มดบอกไปกับราคาของคันนี้สีเทา Titanium Grey นะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT Premium คันนี้นะ โมเดลปี 2018 กับความคุ้มค่านะ ที่เพิ่มมา 10,000 บาทนะในรุ่นของจากรุ่นโมเดลปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นมีให้ครบคันอย่างที่เราพาชมไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bird Eye View กล้องรอบคันก็มีให้นะคะ กับออปชันอะไรอีกมากมายเยอะแยะ ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ให้ความคุ้มค่าสุดๆ ไม่แพงออปชันเลยนะ กับราคาวันนี้ที่บุญนำมาเสนออยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ 899,000 บาทกับไมล์เพียง 53,000 ประหยัดจากรถใหม่ไป 500,000 บาทนะคะ กับไมล์น้อยๆ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้หาไม่ได้มาบ่อยๆ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ สามารถยกหูโทรสอบถามมดได้ที่เบอร์ 0831006161 คุ้มค่าน่าใช้แน่นอนสำหรับคันนี้ คลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ